สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน คุณครูฮาญาตี หยีมะยิ เป็นคุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทับสี่ โรงเรียนอนุบาลปัตตานี วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้ในรายวิชาภาษาไทย เรื่องที่เราจะเรียนวันนี้ก็คือ อักษรนำ อักษรนำ คือ คำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวเรียงกัน ผสมสระเดียวกัน พยัญชนะตัวแรกของคำจะอ่านออกเสียงอะกึ่งเสียง พยัญชนะตัวหลังอ่านออกเสียงตามสระที่ผสม และอ่านออกเสียงวรรณยุกต์ตามพยัญชนะตัวแรกค่ะ อักษรนำแบ่งได้ดังนี้ คำที่มีอักษรสูงนำ คำที่มีอักษรกลางนำ คำที่มีหอหีบนำ คำที่มีออ่างนำ เรามาเรียนรู้คำที่มีอักษรสูงนำ พยัญชนะตัวแรก อักษรสูง ได้แก่ ขอไข่ ขอขวด ฉอชิง ถอฐาน ถอถุง ผอผึ้ง ฝอฝา สอศาลา สอฤาษี สอเสือ หอหีบ หรือที่เราท่องกันก็คือ ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน พยัญชนะตัวหลัง อักษรต่ำเดี่ยว ได้แก่ งองู ยอหญิง นอเนน นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ลอจุฬา หรือที่เราท่องกันนะคะก็คือ งูใหญ่นอนณริมวัดโมลีโลก มารู้จักคำศัพท์ คำที่มีอักษรสูงนำค่ะ ตัวอย่างเช่น ขนุน ขนุน ผลกลมยาว ผิวเป็นตุ่ม คล้ายหนามถี่ๆ แต่ไม่แหลมคม ผลอ่อนกินเป็นผัก ผลสุกมียวง ภายในสีเหลือง กินเป็นผลไม้ ขนุน มีขอนำนอ ขออะขะ หอนออุหนุหนุนอหนุน ขนุน ฉลาม ฉลาม ชื่อปลาน้ำเค็ม ปากคม เป็นปลาที่ดุร้าย กินคนและกินสัตว์ ฉลาม มีฉอนำลอ ฉออะฉะ หอลออาหลา หลามอหลาม ฉลาม ถลอก ถลอก คือ ลอกออกไป ปอกออกไป เปิดออกไป ซึ่งส่วนมากจะใช้กับผิว เช่น หนังถลอก สีถลอก ถลอก มีถอนำลอ ถออะถะ หอลออหลอ หลอกอหลอก ถลอก ผลิต ผลิต คือ ทำให้เกิดขึ้น หรือมีขึ้นตามความต้องการ โดยอาศัยแรงงานหรือเครื่องจักร ผลิต มีผอนำลอ ผออะผะ หอลออิลิ ลิดอลิด ผลิต ฝรั่ง ฝรั่ง เป็นผลไม้ที่มีเปลือกสีเขียว และเนื้อข้างในเป็นสีขาว รสชาติค่อนข้างหวาน ทั้งยังอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุหลากหลายชนิด ฝรั่ง มีฝอนำรอ ฝออะฝะ หอรออะระ ระงอหลัง หลังเอกหรั่ง ฝรั่ง สมิง สมิง คือ เสือที่เชื่อกันว่าเดิมเป็นคนที่มีวิชาอาคมแก่กล้า และสามารถจำแลงร่างเป็นเสือได้ หรือเสือที่กินคนมากๆเข้าแล้ววิญญาณของคนตายจะเข้าสิง สมิง มีสอนำมอ สออะ สะ หอมออิมิ มิงอหมิง สมิง ฝึกอ่านคำ คำที่มีอักษรสูงนำ มีดังนี้นะคะ ขณะ ขนบ ขนม ขนาด เฉลียว ฉลาด ฉลอง เฉลิม เถลิง ถวาย ถนัด ถนน สรุป สนุก สนอง สนาม จากที่เราอ่านเมื่อกี้นะคะ การอ่านออกเสียง พยางค์แรกจะอ่านออกเสียงอะกึ่งเสียง และพยางค์ที่สองก็จะออกเสียงตามรูปสระที่ผสมอยู่ และออกเสียงเหมือนหอนำค่ะ คำที่มีอักษรกลางนำ พยัญชนะตัวแรกก็คืออักษรกลางนะคะลูก อย่างที่เราเรียนไปแล้วนะคะก็มี กอไก่ จอจาน ดอชฎา ตอประตัก ดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ บอปลา ออ่าง หรือที่เราท่องกันนะคะก็คือ ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง พยัญชนะตัวหลัง อักษรต่ำเดี่ยว ได้แก่ งองู ยอหญิง นอเนน นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ลอจุฬา หรือที่เราท่องกันนะคะก็คือ งูใหญ่นอนณริมวัดโมลีโลก มารู้จักคำศัพท์ คำที่มีอักษรกลางนำค่ะ จมูก จมูก คือ อวัยวะส่วนที่ยื่นออกมาอยู่บนหน้า เหนือปากมีสองรูสำหรับดมกลิ่นและหายใจ จมูก มีจอนำมอ จออะจะ หอมออูหมู หมูกอหมูก จมูก จรวด จรวด คือ ขีปนาวุธ ยานอวกาศ เครื่องบิน หรือพาหนะอื่นใดที่อาศัยแรงดันของไอเสียที่มีต่อจรวดในการพุ่งไปข้างหน้า จรวด จรวด มี จอนำรอ จออะจะ หอรออัวรัวรัวดอรวด จรวด ตลาด ตลาด เป็นสถานที่ชุมชน สังคม แลกเปลี่ยนสินค้า ตลาด มี ตอ นำลอ ตออะตะ หอลออาหลา หลาดอหลาด ตลาด ตลก ตลก คือ ทำให้คนอื่นขบขัน ตลก มี ตอ นำลอ ตออะตะ หอลออุลุ ลุกอหลก ตลก อร่อย อร่อย คือ มีรสชาติดี ถูกปาก ได้แก่ของกิน อร่อย มี อนำรอ ออะอะ หอรออรอรอยอร้อย ร้อยเอกร่อย อร่อย องุ่น องุ่น คือ ผลไม้รูปทรงกลม ทรงรี ผลมีสีเขียว สีแดงเข้ม สีม่วงแดง สีน้ำเงินเข้ม หรือสีม่วงดำ ตามสายพันธุ์ และมีรสชาติเปรี้ยวอมหวาน องุ่น มีอ นำงอ ออะอะ หองออุงุงุนอหงุนงุนเอกงุ่น องุ่น ฝึกอ่านคำ คำที่มีอักษรกลางนำมีดังนี้นะคะ กนก จรัส ตวาด ตลอด ตวัด ปลัด ปรอด อาราม อเนก จากที่เราอ่านเมื่อกี้นะคะ การอ่านออกเสียง พยางค์แรกจะอ่านออกเสียงอะกึ่งเสียง และพยางค์ที่สองก็จะออกเสียงตามรูปสระที่ผสมอยู่ และออกเสียงเหมือนหอนำค่ะ ข้อสังเกต พยัญชนะตัวแรกนะคะ ที่เป็นอักษรสูง มีดังนี้ ขอไข่ ขอขวด ฉอชิง ถอฐาน ถอถุง ผอพึ่ง ฝอฝา สอศาลา สอฤาษี สอเสือ หอหีบ พยัญชนะตัวหลัง อักษรกลาง มีดังนี้นะคะ กอไก่ จอจาน ดอชฎา ตอบันตัก ดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปลา ออ่าง หรือพยัญชนะตัวท้ายที่เป็นอักษรต่ำคู่ มี คอควาย คอคน คอระฆัง ชอช้าง ซอโซ่ ชอกระเชอ ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า ทอทหาร ทอธง พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา และฮอนกฮูก ข้อสังเกต พยัญชนะตัวแรก อักษรสูง แล้วนำพยัญชนะตัวหลัง ที่เป็นอักษรกลาง หรืออักษรต่ำคู่ เวลาลูกๆอ่านออกเสียงนั้นนะคะ ให้อ่านแบบเรียงพยางค์ ไม่ต้องอ่านออกเสียงเหมือนมีหอนำ อีกรอบหนึ่งนะคะ ก็คือพยัญชนะตัวแรกที่เป็นอักษรสูง แล้วนำพยัญชนะตัวหลังที่เป็นอักษรกลาง หรืออักษรต่ำคู่ เวลาลูกๆอ่านออกเสียงนั้นนะคะลูก ให้อ่านออกเสียงแบบเรียงพยางค์ โดยที่ไม่ต้องอ่านออกเสียงเหมือนมีหอนำค่ะ ตัวอย่างคำนะคะ เช่น ผไทย อ่านว่า ผไทย สบู่ อ่านว่า สบู่ เผชิญ อ่านว่า เผชิญ แสดง อ่านว่า แสดง สภาพ อ่านว่า สภาพ คำที่มีหอนำ พยัญชนะตัวแรก หอ นำพยัญชนะตัวหลังอักษรต่ำเดี่ยว คืององู ยอหญิง นอเนน นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง และวอแหวน มารู้จักคำศัพท์ คำที่มีหอนำค่ะ หมอ หมอ คือผู้ตรวจค้นโรคและความผิดปกติของร่างกาย จิตใจ สั่งยาให้กับการรักษา มีบทบาทหน้าที่และความรับผิดชอบต่อสุขภาพ หมอ มีหอนำมอ หอมออหมอ หมอ หนอน หนอน คือ ชื่อตัวอ่อนของแมลงหลายชนิด เมื่อฟักออกจากไข่ มีลักษณะอ่อนนุ่ม ลำตัวเป็นปล้อง มีรูปร่างหลายแบบ ส่วนใหญ่เป็นรูปทรงกระบอก มีขาหรือไม่มีขา หนอน มีหอนำนอ หอนออหนอ หนอนอหนอน หนอน หมอน หมอน คือ เครื่องนอนสำหรับหนุนศีรษะ หมอน มีหอนำมอ หอมออหมอ หมอนอหมอน คำที่มีหอนำ ได้แก่ งอก หงาย หญิง หลงไหล ใหญ่ หญ้า หนาม หนู หนัก หมอก หมาย หนักหนา หยิก หยุด หรือ หรูหรา คำที่มีอนำ อย่า อยู่ อย่าง อยาก สรุปจากการเรียนวันนี้นะคะลูกๆ คำที่มีอักษรนำ ออกเสียงพยางค์เดียว ก็คือคำที่มีหอนำ คำที่มีอนำยอ ส่วนออกเสียงสองพยางค์ก็จะมีคำที่มีอักษรสูงนำอักษรต่ำเดี่ยว และคำที่มีอักษรกลางนำอักษรต่ำเดี่ยวค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝึกอ่าน ฝึกเขียน อักษรนำ แล้วลูกจะเป็นคนอ่านคล่องเขียนคล่องค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ